คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชค พารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะเม็ดเดียวนะครับในงวดวันที่10นะครับ พฤษภาคมพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่6นะครับแอดมินให้เลขเจาะนะครับก็เข้าเฉพาะเลขวิ่งนะครับผมเข้าเลขวิ่ง2772นะครับสำหรับงวดวันที่6นะครับผมพี่น้อง ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเข้านะครับเป็นงวดที่14นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็จะมาเขียนให้นะครับเป็นงวดที่15นะครับ เป็นที่15งวดซ้อนนะครับเพื่อความขลังนะครับเพื่อจะได้เข้าต่องวดนะครับผม ก็เข้ามาแล้วนะครับผม14งวดซ้อนนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะเม็ดเดียวนะครับในงวดวันที่10นะครับพฤษภาคมพ.ศ. 2564นะครับ ก่อนจะมารับชมตัวเลขนะครับก็ไปชมผลงานนะครับว่าแอดมินได้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับในงวดวันที่6นะครับพฤษภาที่ผ่านมานะครับก็มารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับงวดวันที่6นะครับเลขที่ออกนะครับ272นะครับ003นะครับเลขรัฐบาลไทยเลยนะครับผม272นะครับเนาะงวดนั้นแอดมินก็เน้นให้72นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็มาออกจนได้นะครับ7227นะครับ ครบเป็น14งวดซ้อนนะครับก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับก็มาดูเลขในตารางนะครับ ก็จะมีเลข1นะครับไม่มานะครับเลข7เลข7มานะครับเลข5ไม่มานะครับ เลข9ไม่มานะครับเลข3มานะครับเลข2มานะครับ สำหรับ ชุดในตารางวิ่งนะครับสำหรับเน้นรูดนะครับกราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ ให้เด่น1นะครับรูด1นะครับ ด้านไปออก0นะครับผมพี่น้อง น่าจะมา1สักตัวก็ไม่มานะครับผมพี่น้อง3งวดแล้วนะครับผมพี่น้องจับตาดูดีๆนะครับ3งวดแล้วนะครับตั้งแต่วันที่29นะครับ เมษาจนถึง6นะครับพฤษภา1ยังไม่มาเลยนะครับสังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะครับสำหรับงวดที่แล้วก็ให้เข้า57กับ53นะครับ ให้57เข้ากับ57กับ53นะครับสำหรับงวดนี้นะครับให้เข้า95นะครับผม ยังไม่โทม3ตัวนะครับสำหรับงวดอื่นๆก็ให้เข้านะครับเลขวิ่งทั้ง3ตัวเลยนะครับ ก็สำหรับงวดนี้นะครับก็เข้านะครับเฉพาะ27นะครับ สำหรับแนวทางเว็บทางลาวนะครับ พี่น้องก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเนาะคอมเมนต์มาได้นะครับว่าเว็บไหนนะครับก็มีบางท่านก็บอกว่า27ก็โอเคอยู่นะครับบางท่านก็ว่าไม่เข้าเลยนะครับ27ได้20ว่าอย่างเงี้ย นะครับเนาะ ก็มี30นะครับส่วน30เนี่ยจะเป็นเลขบนกันหมดนะครับ ทางรัฐบาลลาวนะครับก็จะเอา03เป็นเกณฑ์นะครับเป็นเลขตัวบนนะครับผม บางเว็บพี่น้องก็ว่าได้27นะครับบางเว็บพี่น้องก็บอกว่าไม่ได้27มันเอา02อย่างนี้นะครับก็คอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับผมพี่น้องใต้คลิปมาพูดมาคุยกันนะครับผมพี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามานะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักมาทายมาบอกกันนะครับ ก็เป็นบางเว็บนะครับผมพี่น้อง ก็มาดูนะครับ แอดมินก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับยังไม่หลุดนะครับยัง14งวดซ้อนนะครับกับสูตรตำราเดินดีนะครับ สูตรนี้แอดมินก็ได้มานะครับตั้งแต่แอดมินอายุ18ปีนะครับตอนนี้ก็จะ40นะครับสูตรตารางวันหวยลาวนะครับอันนี้เป็นตัวสำรองครับตัวจริงก็เขียนไว้ในตู้นะครับกลัวมันขาดนะครับผมพี่น้องสูตรนี้ก็ เขียนใส่สมุดไว้นะครับผมเนาะสูตรจริงเอาไว้นะครับเพิ่งได้มีโอกาสนะครับมานำเสนอ FC พี่น้องนะครับได้รับชมรับฟังนะครับ ก็เข้านะครับ27งวดซ้อนนะครับก็มาดูสำหรับเด่น5นะครับเด่น5วิ่ง5 5ไม่มานะครับไม่มาเลยนะครับ สำหรับเด่น7มานะครับผม72เต็มๆนะครับนี่นะครับ72 27เต็มๆนะครับก็เข้านะครับ สำหรับ เลขบางท่านก็บอกว่าเข้านะครับผม72นะครับบางท่านก็ว่า20ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับเด่น1นะครับให้ไปนะครับให้01ออก03ออก20ไปซะงั้นนะครับงวดนี้อย่าพลาดนะครับผมสำหรับเด่น1นะครับ สำหรับงวดวันที่6นะครับสำหรับงวดที่7ก็มาชมเลยนะครับผมกับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับก็มารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมเขียนไว้เลย15งวดซ้อนนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับจะได้เข้าต่องวดนะครับ ก็จะเป็น เลขเด่นในตารางก็จะมีเลข1เลข0เลข3เลข7เลข8เลข4นะครับผมรูด1นะครับผมพี่น้องเอาขอแก้มือรูดนะครับสายวิ่งสายรูดเมื่อกี้รูด0รูด1ไปออก0วันนี้รูด0มันรูด1เหมือนเดิมนะครับ ขอย้อนอีกสักย้ำอยู่ที่นะครับผมเนาะ อันนี้สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับคนเราก็ชอบเหมือนกันนะครับพี่น้องบางท่านก็ชอบวิ่งชอบรูดนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับก็รูดตั้งแต่01ยัน01ยัน19เลยนะครับอันนี้สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับแอดมินก็จะเจาะให้นะครับ สำหรับเลขเด่นนะครับ21นะครับ31นะครับ71นะครับ91นะครับ01นะครับ5คู่นะครับผม สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบ1นะครับ5คู่นะครับสำหรับพี่น้องที่ชอบรูดก็รูดเลยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ถึงจะน้อยแต่ก็ 100% นะครับก็มาดูนะครับสำหรับ สายรูดศูนย์นะครับ รูดศูนย์นะครับก็จะมีตั้งแต่0 0 0ยัน09นะครับเอาใจสายรูดนะครับผมอันนี้สายรูดนะครับ แอดมินก็เอาใจทั้งสองสายนะครับทั้งสายเจาะสายรูดนะครับสายวิ่งนะครับ ก็จะเจาะให้นะครับผม5คู่นะครับผมก็จะมี01นะครับ20นะครับ00นะครับลองไว้นะครับ90นะครับ แล้วก็70นะครับลองไว้นะครับ สำหรับสายเจาะนะครับ ก็มาดูสายเด่น2นะครับสุดท้ายนะครับแอดมินจะเจาะเด่น2อ่ะเพราะไปนะเพราะเขียนผิดตัวนี้เด่น2 4เป็น2กราบขอโทษขอให้พี่น้องเด่น2นะครับก็จะมี02นะครับดัน92นะครับ นี่ครับตำราเลข2นะครับตำราเลข2นะครับเลข2เลข2ลืม เด่น2นะครับก็จะมี02ยัน09นะครับ02ยัน09นะครับสำหรับสายวิ่ง แล้วก็สายรูดนะครับผม ถ้าสายรูดก็รูดไปเลยนะครับ ก็จะมีเลขเด่นนะครับเลขเจาะสำหรับคนงบน้อยนะครับก็จะมี92นะครับ72นะครับ12นะครับ02นะครับ22นะครับเลขเบิ้ลนะครับระวังไว้นะครับ ก็มาดูชุด3ตัวนะครับก็จะมี210นะครับ001นะครับ210คือตัวเด่นนะครับ120เลข4ตัว1210คือตัวเด่นนะครับ1011ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ มาดูชุดเบิ้ลนะครับ ชุดเบิ้ลก็จะมี5คู่นะครับ77นะครับ11นะครับ00นะครับ22นะครับ33นะครับก็จะให้11 22 00นะครับ3คู่นะครับผมชุดเบิ้ลนะครับ ลองไว้นะครับเพื่อความมั่นใจนะครับวันเมื่อกี้ก็เก็บออกเบิ้ลนะครับ00ถ้า2300นี่ได้ออก00เลยนะครับเลขที่ออก272 003นะครับเลข3ตัว003นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะเม็ดเดียวนะครับเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่10พฤษภาคมพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผม นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก่อนจะออกไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับแอดมินก็ฝากกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุก love นะครับทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมพี่น้อง ขอขอบคุณนะครับถ้าชอบก็แคปไปเลยนะครับผมพี่น้องแคปไปเป็นแนวทางนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ